อันนี้แมนสตาบ,บีิงอาหารของเฮาเมนี่นะตุต้ดตะเทอเด้ออ่ะอเดี๋ยวเราแบบพันเราบุ้งบุ้งกันอันนี้นี่กุ้งนี่นี่เก็บอันนี้สารลูของคุณหากินเป้า <laughs> Vâng, anh ta có đúng không nè? แล้วเดกดักลงคูลมันน่ะความโอเคเสียนี่ <laughs> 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 แค่สได้มาตหนึงเนาะสได้าหรไอ้บังคิดเนี่ยเอาตรนี้นะนี่แต่หมดกอนอันนี้เขาเอาน้ำไม้ไผ่ป่าเนาะ เดี่่นะทุกคนน,นี่ซับๆน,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 นี่นะแต่ว่าเราหดตน้อยๆก่อนนีุนกนอืมโคตรขาวเลยน,ยนี่อูืม โวดนามเลยสำหรับกอนี้กะใคอนีนะทุกคนเนาะพอแข็งเลยเออแกล่ะนะใส่หลา,หลารู้มันจืดโอ้เสียดายกอรอยาเข้ามอบินนะคะสองโมง กินเข้ากัมากลนะจ๊ะอยา <laughs> อยา,อยาหูหว่าไหมว <laughs> ิธีการถ่ายคลิปสวยแ <laughs> นมติ๋มจ้ะ <laughs> วิธีทิ้ง,ง <laughs> ของกินเข้ากมาเ็ะ <laughs> <laughs> อร่อยมาก ปำลังเดือดเ,เชียเดือดมาเลยอะ้อหอมไม่ใช่ไมมันจะหอม